สวัสดีครับ กลับมาพบกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม QGIS เพื่อจะทำแผนที่ทางการเกษตรกันอีกครั้งหนึ่งครับ โดยในวันนี้เราจะเสนอในตอนการนำเข้าข้อมูลเชิงพิกัดนะครับ หรือเชิงจุดเชิง point นั่นเองนะครับ โดยพิกัดตรงนี้นะครับ เวลาเราจะนำเข้าข้อมูลเป็นพิกัดในรูปแบบของ UTM นะครับ หรือพิกัด XY ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะนำเข้าพิกัดข้อมูลตรงนี้นะครับ ข้อมูลพิกัด XY ตรงนี้ เราต้องนำพิกัดตรงนั้นไปจัดการนะครับในExcel ไฟล์ก่อนนะครับ โดยเราเปิด Excel ขึ้นมานะครับ แล้วจะทำการกรอกพิกัดเข้าใน Excel ก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำเข้าโปรแกรม QGIS นะครับ โดยวันนี้ผมสมมุติพิกัดขึ้นมาเป็นสถานที่สัก 3 สถานที่นะครับ โดยในช่อง A1 เนี่ยเราจะตั้งชื่อมันก่อน ตั้งชื่อหัวตารางก่อนว่าเป็น name แล้วกันนะครับ ในช่อง B1 นะครับก็พิมพ์ x เพราะว่าจะให้เป็นพิกัด x นะครับ ในช่อง C1 ก็คือจะให้เป็นพิกัด y ตามนี้นะครับ ทีนี้ในช่อง name ช่อง A2 ตรงนี้นะครับ เราจะกรอกอะไรที่ผมมีพิกัดนะครับ สมมุติผมตั้งให้เป็นสจช ก็ได้ครับ สจช นะ สจช อาจจะเป็นตำบลอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะให้เป็นอะไรเนาะ พิกัด x นะครับ ก็คือที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวผมกรอกไปเลยลำดับนอกจากสจช แล้วอาจจะเป็นสพก ก็ได้ครับ ลำดับต่อไปก็เอาสดปช อันนี้เป็นชื่อสถานที่ตัวอย่างนะครับ พิกัดก็6 4 8 1 4 พิกัด x นะครับ ตามด้วยพิกัด y โอเค วันนี้ขอยกตัวอย่างแค่ 3 สถานที่ 3 พิกัดนะครับ เนาะ ซึ่ง ในพื้นที่ที่เราจะใช้จริงเนี่ย มันอาจจะเป็นเนมนี่อาจจะเป็นวิสาหกิจชุมชนของอำเภอบางระจันก็ได้ครับ ว่ามีกี่กลุ่มแล้วก็ไล่มานะครับ แล้วก็กรอก x y ตามแถวไปนะครับ แต่วันนี้เราเอาแค่ 3 พิกัดก่อนนะครับ เป็นตัวอย่าง โอเค หลังจากที่เรากรอกใน Excel แล้วปั๊บเนี่ย เราก็ต้องเซฟ แต่ว่าในการเซฟนะครับ เราจะไม่เซฟออกเป็นไฟล์ Excel เราบันทึกนะครับ กดบันทึก เราจะไม่เซฟออกเป็นไฟล์ Excel นะครับ เราจะเซฟออกเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า นะครับ ตรงนี้ CSV นะครับ CSV, delimited นะครับ เราจะสังเกตว่า CSV จะมี 2 อัน คือตัวที่ผมกำลังชี้อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับข้างล่างเห็นไหมครับ จะมีอยู่หลายตัวนะครับ ให้เลือกที่เป็น CSV, delimited นะครับ ตรงนี้เราคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ตั้งชื่อมันเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่นพิกัด ทดสอบนะครับวันนี้ทดสอบ โอเค ผมจะไปเซฟไว้ใน document นะครับ ตรง test data test QGIS โทษทีครับ จะเอาเซฟไว้ในตรงนี้ โอเค แล้วก็กดบันทึกนะครับ ตกลง ใช่ โอเค พอหน้านี้เราออกไปเลยนะครับ เราไปเช็คข้อมูลของเราว่า มีอยู่หรือเปล่า เป็นนามสกุล CSV หรือเปล่า นะครับ โอเค นี่คือข้อมูลเมื่อกี้นะครับ สัญลักษณ์ของ Excel จะเปลี่ยนไปละนะครับ จะเป็น CSV ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ออกไปได้เลยนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่โปรแกรม QGIS ของเราตั้งแต่แรกที่ทำไว้นะครับ อันนี้ผมปิดที่เราทำจากตอนที่แล้วไว้นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมพื้นที่วัดแปลงก็คือปิดตาไปแล้วไม่ให้โชว์แล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะนำเข้าพิกัดนะครับ ปกติเรานำเข้าข้อมูลที่เป็น ที่ผ่านมาก็คือจะนำเข้าในช่องนี้ถูกไหมครับ ในคำสั่ง add vector layer นะครับ พิกัดเราจะนำเข้าอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งตรงนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายคอมมานะครับ add delimited นะครับ ตรงนี้ add delimited text layer นะครับ มันเป็นรูปเครื่องหมายคอมมานั่นเองนะครับ เราคลิกเข้าไปครับ1ครั้งนะครับ เขาก็จะให้เราเบ้าหาว่าเราจะเอาข้อมูลจากตรงไหน ซึ่งผมกดเบ้าไป1ครั้ง แล้วก็ไปเลือกที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะครับ ใน test QGIS นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ Excel ที่เป็นนามสกุล CSV นะครับ กด Open นะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องตรวจสอบแล้วก็คลิกตามมานะครับ ก็คือชื่อใช่ไหมครับ ผมตั้งชื่อว่าพิกัดทดสอบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ format ก็คือเราต้องติ๊ก CSV, ใช่ไหมครับ ที่เราเซฟออกมาจาก Excel นะครับ ตรงนี้ถูกแล้ว แทบไม่ต้องแก้อะไรมันนะครับ อันนี้ปล่อยไปได้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ เห็นไหม เรามี 3 พิกัด มีสจช มีสพก มีสดปช ถูกไหมครับ ตรงนี้ ตรง point coordinate ตรงนี้นะครับ เรามาดูว่าตรง x field ตรงนี้มันถามว่าพิกัด x อ่ะจะให้ไปเอาจากช่องไหน ซึ่งมันจะเลือกได้ 3 ช่องใช่ไหมครับ ตามที่เราตั้งชื่อมี name ใช่ไหมครับ มี x มี y เหตุผลที่ผมให้ตั้งเป็น x เพราะว่าเราจะได้จำง่ายนะครับ อย่างพิกัด x อ่ะให้ไปเอาจากคอลัมน์ x นะครับ อย่างตรงนี้เหมือนกันพิกัด y หรือ y field ตรงนี้ให้ไปเอาจากคอลัมน์ y นะครับ ก็ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้สังเกตว่าตัวนี้ถ้าเราสร้างเองอ่ะมันจะไม่เป็นภาษาต่างดาวหรอกนะครับ แต่ถ้าเราไปได้พิกัดมาจากหน่วยงานหรือจากองค์กรอื่นๆนะครับ ถ้ามันเป็นภาษาต่างดาวแน่นอนครับ เราต้องไปเปลี่ยนจาก System เป็น UTF-8 หรือจาก UTF-8 เป็น System เวลาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้จากหัวข้อตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นภาษาไทยที่เรารู้เรื่องแล้ว และเป็น System ผมไม่แก้นะครับ ผมก็โอเคได้เลย พอกดโอเคไปปั๊บนะครับ พอกดโอเคไปปั๊บ สังเกตว่าพิกัดมันไม่มีโชว์ มันไม่มีโชว์ในแผนที่นะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันมีคำสั่งเตือนให้เราไปดูรหัสนะครับ ตรงนี้ผมจะให้ทุกท่านดูข้อมูลตรงนี้ก่อนด้านมุมจอตรงนี้นะครับ มุมจอตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้เป็นพิกัด 32647 โอเค ตรงนี้เป็นพิกัดของประเทศไทยเอาง่ายๆพิกัดของไทยที่เราใช้ตามหลัก UTM นะครับ 32647 จำไว้ให้ดีนะครับ ทีนี้ ที่มันไม่โชว์ ที่ยังไม่มาแต่ทีนี้ในนี้เรามาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าพิกัดมันอาจจะไม่ตรงกันนะครับของ2อันนี้เวลาเราจะเช็คเราต้องคลิกขวาที่พิกัดตรงนี้นะครับแล้วไปดูที่ Set Layer ตรงนี้นะครับโอเค Set Layer CRS ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับให้เราไปเลือกให้มันเป็นที่เดียวกันคือ32647นะครับ เพราะตัวมันเองอาจจะไม่ใช่32647เราเลือกตรงนี้ครับเห็นไหม หรือเราจะ search หาตรงนี้ก็ได้นะครับ32647นะครับมันจะขึ้นมาแล้วเป็นโซน 47N 32647ให้เราเลือกตรงนี้แล้วกดโอเค นะครับเห็นไหมครับพิกัดจะมาทันที นะ เราจะรู้ได้เลยว่าพิกัด3พิกัดตรงนี้มันจะเข้าไป อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ พิกัดตรงนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็คือคลิกขวาแล้วไป property เหมือนเดิม นะครับ โอเค เมื่อเราคลิกที่ property เสร็จแล้วนะครับหน้าคำสั่งมาทีนี้สีฟ้ามันไม่ชัดผมอยากให้เป็นสีแดงจะได้มองชัดไปเลยนะครับ เราเลือกเป็นสีแดงปุ๊บนะครับแล้วทีนี้พอเลือกเป็นสีแดงกด apply ดูก่อน เห็นไหมครับพิกัดขึ้นเป็นสีแดงแล้ว ถ้าเราขี้เกียจเลือกนะครับมันก็จะมีคำสั่งหรือมี สีอัตโนมัติให้เราเลือกตามนี้นะครับจะเป็นรูปสีเขียวเป็นรูปห้าเหลี่ยมเป็นรูปดาวเป็นรูปแฉก นะครับงั้นผมเอาเป็นดาวแดงก่อนดีกว่าดาวแดงนะครับอันนี้กด apply ดูนะครับ เห็นไหมครับดาวแดงจะมาแล้วแต่ว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้เราก็เพิ่มตรงไซส์ได้เลย นะครับ โอเค ทีนี้เราอยากให้มันโชว์ขึ้นด้วยอย่างเช่นผมไปเก็บพิกัดสปก.ของทั้งจังหวัดมาแล้วอยากให้โชว์ว่าอันนี้สปก.ชื่ออะไรสปก.ตรงนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ มาที่ label เหมือนเดิมนะครับต่อได้เลยนะครับจากที่ no label ก็ให้มันเลือก show label นะครับ แล้วมันก็จะถามว่าจะให้โชว์อะไรล่ะนะครับมันก็จะมีแค่3อันที่เรากรอกไปคือมี name มี x มี y นะครับในที่นี้เราจะโชว์ name เนาะโชว์จากช่อง name นะครับ ตัวอักษรจะเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนก็มาตรง text นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟอนต์ของทางราชการซะ สารบัญนะครับโอเค ขนาดอาจจะเอาใหญ่ขึ้น นะครับอันนี้ขอเป็นตัวหนาหน่อย โอเค ผมกด Apply ดูก่อน เห็นไหมครับ จะมีชื่อสปก.เกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้ผมโอเคได้เลย มันจะบอกเราว่าตรงนี้เป็นพิกัดของสปก.ตรงนี้เป็นพิกัดของสจช.ตรงนี้เป็นพิกัดของสดปช.นะครับ กรณีเดียวกันถ้าเราจะประยุกต์ใช้ในงานส่งเสริมการเกษตร ถ้า มีพื้นที่เสี่ยงหรือมีพื้นที่ที่มีการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถไปจับพิกัดของแปลงเกษตรกรถูกไหมครับ เราไปจับพิกัดเสร็จปั๊บเนี่ยเราเอามาพลอตใส่ในโปรแกรม แล้วเราก็ จะได้ทราบว่าพื้นที่ตำบลไหนโซนไหนที่มัน มีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แล้วเราก็สามารถสร้างขอบเขตรัศมีการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลออกไปได้นะครับ ซึ่งก็จะได้ สอนในตอนต่อไปนะครับ